สวัสดีครับผมอิศรเมธานีนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทกรีลาเทคจำกัดนะครับเจ้าของแบรนด์ SleepLatex by Green Latex ครับแบรนด์ SleepLatex เนี่ยเราประวัติความเป็นมามาจากผู้บริหารคุณกันกนัทนะครับก่อตั้งโรงงาน Green Latex เนี่ยเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับโดยการที่เราเริ่มจากงานที่นอนและหมอนยางพาราสำหรับตลาดต่างประเทศตลาดส่งออกนะครับจนผ่านมา 10 กว่าปีเนี่ยเรามาตั้งโรงงานผลิตที่เป็นไซส์โรงงานขนาด 21 ไร่นะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับในโรงงานนวนครโรงงานเราจะมี 2 โรงงานครับคือโรงงานผลิตที่นอนยางพารา และหมอนยางพารา1แห่งแล้วก็เป็นโรงงานผลิตที่นอนสปริงอีก1แห่งนะครับปัจจุบันเนี่ยเรากำลังการผลิตเราเนี่ยเต็มการผลิตเนี่ยเราสามารถผลิตที่นอนได้ 300,000 หลังนะครับต่อปีแล้วก็ผลิตหมอนนะครับได้ปีละ 3 ล้านใบอย่าง SleepLatex เนี่ยเราสนใจในเรื่องของคุณภาพสินค้านะครับเราเนี่ยจะคัดสรรตั้งแต่ต้นน้ำก็คือยางพาราคุณภาพดีนะครับจนถึงกรรมวิธีในการตรวจสอบคุณภาพยางพาราในการรับเข้าในการวิจัยในการที่จะส่งผลทดสอบนะครับไปสู่ lab test ว่าสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยได้คุณภาพการผลิตไม่ว่าจะเป็นยางพารา 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ antimicrobial ก็คือปราศจากเชื้อราและก็แบคทีเรียทั้งหมดเนี่ยเรามี certificate รองรับจากสถาบันชั้นนำทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทางเยอรมันหรือทางอังกฤษนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยางพาราของเราเนี่ยเรายังใส่ใจในเรื่องของตัวความนุ่มความแน่นนะครับเพราะฉะนั้นคือหมอนยางพาราของเราเนี่ยจะมีความนุ่มความแน่นเนี่ยหลายระดับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยชอบแบบไหนทางนี้ทางเราจะมีสเปคไว้รองรับทั้งหมดอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมหมอนสำหรับหมอนตัวนี้นะครับจะเป็นหมอนรุ่น Neck Massage นะครับจะเห็นว่าจะ2ด้านเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็คือว่าด้านหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้เขาเรียกนะเอาไว้หนุนต้นคอนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะตัวเล็กลงนิดนึงนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่สูงกว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ตัวสูงกว่าเพราะฉะนั้นคือเวลาที่นอนหมอนอันนี้แล้วเนี่ยจะทำให้กระดูกต้นคอเนี่ยอยู่ใน สรีรศาสตร์ที่ถูกต้องทำให้เรานอนแล้วเนี่ยลดอาการของอาการกรนนะครับอาการหายใจไม่ออกมากดีกว่านะครับแล้วหมอนตัวนี้จะหุ้มผ้าแจ็คการ์ดนะครับโดยที่จะมี ซิปถอดซักได้นะครับหมอนตัวนี้จะถอดซักได้แล้วด้านในเนี่ยเราจะหุ้มเป็น ผ้าตะข่ายนะครับซึ่งตัวนี้จะป้องกันไม่ให้ตัวยางพาราเนี่ยถูกทำลายนะครับอันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับส่วนภายในเนี่ยเราผลิตจากยางธรรมชาติ 100% นะครับซึ่งตัวคุณสมบัติของยางพาราธรรมชาติ 100% เนี่ยเขาจะป้องกันเชื้อรา แล้วก็แบคทีเรียอยู่แล้วทำให้หมอนที่เรานอนเนี่ยไม่เกิด เชื้อโรคนะครับตัวนี้เรามี certificate รองรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยหมอนยางพาราเนี่ยจะมีคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งก็คือเซลล์ของเขาเนี่ยเนื้อยางพาราจะเป็นระบบเซลล์เปิดก็คืออากาศเนี่ยจะไหล ผ่านนะครับหมอนเนี่ย ตลอดเวลา เพราะนั้นคือเวลาที่เรานอนเนี่ยจะทำให้ไม่สะสมความร้อนจากร่างกายทำให้เรานอนแล้วเนี่ยไม่ร้อน ปกติเวลาเราตื่นกลางคืนนะมักจะเกิดจากความร้อนในร่างกายทำให้เราเนี่ยพลิกตัวไปมานอนหลับไม่สนิท แต่เมื่อนอนหมอนยางพาราเนี่ยเราจะนอนหลับสนิทนะครับ เพราะว่า นอนแล้วมันจะไม่ร้อนนะครับ อันนี้หมอนยางพารา แล้วก็เนื้อยางพาราเนี่ยเขาจัดได้ว่าเป็น วัสดุรองรับทางด้านการนอนเนี่ยที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือทางบริษัทเราเลยเลือกใช้วัสดุยางพาราในการทำทั้งที่นอนแล้วก็หมอนยางพาราครับ